ไดโนเสาร์
เรียกว่าไดไม่มีเสา
<laughs> ตะไคร่ตะไคร่ มีต้นว่านี่กินยอดมันได้นะเนี่ย
อ่า
ต้นว่าต้นว่า
Be careful slippery
ระวัง
แข็งเลย
อือหือ
กำลังดี เออเหลืองสีไม่เหมือน เราก็เห็นแต่เหลืองไม่หยุด
โอ้ยมันเหมือนนั่นเลยนะเหมือนขนุนน่ะ
นี่กำลังยังไม่บานเนี่ย
เดี๋ยวออกเยอะเลยนะเนี่ย
เยอะเลยเนี่ย ที่ไม่มีใครมากวาดใบไม้เออต้องกวาดก็แปลนจะไม่กวาดก็เต็มเลย
นู่นกองยาวๆนะ
เด็ก
โอ้ยเนี่ยออกมาดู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 
สอง สองสองของพ่อท่านอีกสามวันก
สิบสองกุมภา
็
สิบสี่กุมภา
แปดสิบเจ็ดปี เจ็ดเดือน
มันจะมากไปแล้ว เอาแค่เลขเดียวก็พอ
ซิปตัวใหม่
สิบตัวใหม่
เนาะ
สีขาวไม่มีสีม่วง
โอ้กวาดเลี่ยมยังไม่เสร็จเลยเนี่ยกวาด
โอ้มีแต่ขาวทั้งนั้นเลยเนี่ยขาวล้วน
ครับม่วงม่วงไม่มีเลย
ม่วงอยู่แถวบ้านเก็บบุญหมดแล้ว
อาโยมเต็ม
เก็บบุญเอาไปกินหมดม่วง
หน่อยเอาไป
<laughs>
รถม่วง
ไม่ใช่ก็สอนดอกรัก
ดอกรักไม่มี
ดอกรักสีม่วงสีม่วง
เก็บขายได้เลยเนี่ยเก็บเก็บขายได้เลย
ขายอะไรเขาไปทำอะไรเอาไปร้อยเออร้อยร้อย
ร้อยมาลัย ไม่เห็นก็ทำอย่างอื่นเลยดอกรักเนี่ยร้อยมาลัยได้อย่างเดียว
ร้อยอย่างเดียว
ทำอย่างอื่นไม่ได้เลย
หนูได้ได้ชื่อแล้วใช่ไหม
ได้แล้วค่ะ เสริมแสงสี
อะไรนะอะไรนะ
ขอบพระคุณค่ะ เสริมแสงศีล
เสริมแสง
เสริมแสงสี
สู้ไอ้กั้นความฝากั้นความกั้นความฝา
กั้นข้ามฝาไม่ได้
โอ้ยสู้กั้นความฟ้าไม่ได้หรอก
กั้นกลม
กล้าความฝันนี่สู้กั้นความฟ้าไม่ได้
โอ้โห
ไหนต้องกวาดอีกด้านหนึ่งให้ตัวมันเอียงกลับไปอีกข้างหนึ่ง
กั้นคมฝา
กั้นกลมฝา
กั้นความฝา
กั้นของฝา
เอาไหมเอาไหม
โอ้ยไม่เป็นไรที่นี่เขา
ไอ้ เจ้าหน้าที่คงจะงง
เขารู้แล้ว
ที่นี่เขามีปัญหา
เนาะไอ้
เขารู้จักเราแล้ว
หรอกที่นี่ ที่มารินนี่เขารู้แล้วเขารู้ไปเปลี่ยนเลยเขาไม่เขาไม่พูดมากหรอกที่นี่บอก
ไอ้ชื่อแปลกๆมาอีกแล้วพวกนี้ พอตายแน่หมดไปแล้วก็อย่างอื่นได้หมด
มีต่อรองอีกอีกคนก็คือผ้าคีริ้วก็ต่อรองอยู่นานเนือนนะ
พระคีริว นะ
ผ้าคีริ้วบอกคุณจะชื่อยังไงผ้าคีริ้วอ่ะ ต่อรองกันนานเหมือนกันผ้าคีริ้วโอ้ยนานกว่าจะเปลี่ยนได้
ได้ ก็อยากได้ เออเย็บเย็บคุณก็ได้แล้วแล้วก็อ้อมมาทางโน้นครับเอออ้อมมาทางโน้น
ทางนี้ครับ ทางลัดเลยครับ นี่กันนะครับ
อ่าถนนสีชมพูนะ
ลัดเลี้ยวซ้ายเลยครับ
นี่ถนนสีชมพู
มีพลัง มีแม่แรง
นี่บ้านเจมใช่ไหมลำนี้ของเจม ลำนี้อาโอเล่เหรอ
หมูเข้าได้
เจตนาให้เห็นครับเพราะว่าเวลาน้ำมามันจะได้ เข้าไปถ่วง ของผมมาตอนน้ำท่วมท่านด่วนโทรมา
ลอยเลย
พ่อท่านบุญอยู่ไหนพ่อท่านบุญ เรือดี
อันนี้ของอากอยอ่ะ นี่
โอ้ดอกอันนี้ นี่ต้องเก็บไปเห็นแนวนี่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 ดอก
ดอกอะไร
ปลาซ่อนเนี่ย
กินได้
เนี่ย
ดอกปลาซ่อนนี่ต้องเก็บแนวเอา
นี่เหรอ
กินได้
นี่นี่เราก็เรียกดอกปลาช่อน แล้วเจ้าของบ้านมาแล้วไปปลูกไปปลูกต้นไม้บ้านลุงจำลอง
ค่ะที่ติดกันอยู่บ้านลุงจำลองพอดีเมื่อวานแปลโกศลแปลต้นไม้มา
ไม่มาเที่ยคนจะมาคนบ้านปลูกบ้านให้มาเจ้าของ ให้ไม่มาที
บอกลุงเก็บกระเป๋าทุกวัน
แล้วทำไมไม่มาทีอ่ะ
เวลาสิบเก้ากุมภา
ยังไม่ถึง
โอ้แป้งขายเองเลยเหรอวันนี้
อืม
โอ้โห มันตอนหน้าบ้านได้ไหม
อ๋อร้อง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 อ๋ออาจารย์
เดือนตัวละเว้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอีลา เฮ้ย
ลาลูกกก
ไม่ได้เจอนานแล้วเอ้ย
อาจ้าเอ
มันบานอะไรเลยด้วยเนี่ยมันบาน
คือบ่ยิ้มอ่ะ ยิ้มมึงเด้อ
เพิ่งกินนมครับ ดิ้ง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  ครบหนึ่งเดือนแล้ว
นอนแล้วเนี่ย
ครบหนึ่งเดือนแล้ว
เจอแต่ในวิดีโอนะเนี่ยเพิ่งมาเห็นกันจริง
ๆเอ้ย ทรงผมเท่ไหมคนนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจริญธรรมยามเช้าครับ
เออ
บอกตามเสียง
โอ้ย
เจริญธรรมยามเช้าครับ
มันขึ้นหลายคนเถอะเว้ยน้อง
ใครบ้างเนี่ยมาเยอะจังเลยอ่ะวันนี้
คนคันนี้มีคนแปลกๆมา
กราบนมัสการค่ะหลวงปู่หรือยัง กราบนมัสการค่ะหลวง
ยิ้มให้หลวงปู่ด้วยค่ะ
เอายิ้มมึงดูยิ้มมึงดู
อุ้ยจับมือแน่นเลยอะ กำแน่นเลย
อยู่กับพ่อที่ยิ้มยิ้มตลอด
นะ
เป็นกระเป๋า
แสงแสงมันเข้าอ่ะ
ระวังแย่ตา แต่ดีเงาไม้บัง แต่เขาจะมองมันท้องฟ้า
ผิดผมยัง
จะแสบตา
ผิดผมยัง
หลวงปู่ครับ
นี่
ครับ ผมได้นิดนึงครับหลวงปู่ครับ
โอ้โห
นี่นี่นี่
ถือหมวกถือหมวก
โอ้ย
ไกลเนี่ย
เกินเลย
ตรงไหนก็ได้ป่ะคะ
ตรงไหนก็ได้ครับ
เยอะไป
เยอะไปเหรอคะ
ระวังมือ
เอาไปแบ่งกัน
เออหน้าตาใส
ชึบ
หนึ่งเดือนสองวัน
อ้าว
แสบตาไหมลูกมองมาทางนี้ฟ้ามันสว่าง
ยิ้มหรือยัง
ยิ้ม
ท่านเดินดินกันครับ
ตัดผม
อยากจะคุยด้วยเนี่ยรู้เลยอยากจะคุยด้วย
ตาดำโต
เอาลองนักการหลวงปู่หน่อยหลวงปู่หลวงปู่เดินดินหลวงปู่เดินดิน
อยู่ไกลหลวงปู่เดินดินอยู่ไกล
โด่งมากเลย
ตาเบิ่งรู้มองอะไร
ตอนเกิดแล้วหน้าผากขนเต็ม
ค่ะถ้าอยู่ในบ้านเขาชินแสงมันก็จะตาโตกว่านี้
อันนี้ยังไม่ชินแสง
แสงแสงเหลื่อม
ค่ะ
พยายามลืมตาอยู่
แต่ลืมได้นิดหน่อย
เอาละเดี๋ยว
หน้าผักโน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
โตเร็วๆโตเร็ว
โตเร็วเร็ว
อีกสักวันก็วิ่งมาหาหลวงปู่
ว่าง่ายๆโตเร็วๆ
อ้อมไปทั้งปีครับ
ไปไปเนี่ยค่ะ
บ้านลุง
เขากำลังโฮม
บ้านลุงบ้านลุง
ไม่ใช่
อ๋อหนังสือมาให้แล้วเหรอ
โอ้หนังสือไม่อ่านแล้ว
โอ้โหยังยังยังได้แค่เดือนเดียวเองคำมาแปลว่าการไป ยนต์แปลว่าเครื่องพาไป ยาน ยานหรือยนต์แปลว่าเครื่องพาไปใช่ไหมครับ
พาหนะ
ธรรมะแปลว่าไปเอง ไปได้เอง
ยนต์ก็คม
เมื่อวานมีประชุมกันมาร่วมมันจะได้มีตรงนี้มีที่อยู่มีที่อยู่มี การโกดังอะไรกันได้ พอดีที่ของ
มันอยู่ตรงข้ามกันกับสวนอุทยาน
ครับ
เออท่านในสุดที่ว่าต้องขอชื่อเขา
โอ้ข้าวโพดงามไวจังเลย
ของบ้านโตเว้ยหรือของผู้ใด ของบ้านเพิ่นมั้งเนี่ย
ของบ้านอาตักค่ะ
อ๋อตัก
ตัก
ตัก
ล่างเหมือนกัน
บ้านนายกนั่นน่ะ
ตักยิ่งรักอ่ะ
ยิ่งรักนะ
แม่แนบ
เจ้าของบ้าน
อันนี้เขายิ่งรักไม่ใช่ยิ่งรัก
เคยอยู่
ที่ยิ่งรัก
อ๋อมันใกล้ๆกันเลย เลี้ยวครับเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว ท่านครับสมบูรณ์คำนวณว่า จะใช้งบประมาณล้านหก
วันนี้มันก็ได้แล้ว
เห็นท่านด่วนดีบอกว่ามันมีน้ำซับอยู่ตรงนั้น เราต้องการที่จะทำที่ได้ ไม่ต้องไปคอยนับรถว่ากี่เที่ยวกี่เที่ยวอะไร
คำนวณปริมาตรเนี่ยปริมาตร
ดินเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีเกรดราคา ดิน ดินของ ดินดีดี
เจ้าของบ้านอยู่ไหม โอ้ มีแขกมาช่วย มีแขกมาช่วยลงแขก
หลวงปู่มา เนรมิตแปลงโน้นอะปลูกผักชีแปลงโน้นกันค่ะ
ไทยมาไทยมาไทยมา
โอ้กองตะแคง
คนในทางโน้นมาเราก็เรียกแขกมาพอเราไปเขาก็เรียกพวกไทยมาไทยมา ทางโน้นคนที่เขามาทางโน้นเราก็เรียกแขกมาแขกมา
ต้องบอกว่าพ่อมา พ่อมา
ทิศดาวจ๋อ
นั่งดูสบายงาน
ลุงจะมาสิบเก้า
โอ้แดดดีจริงๆเลยบ้าน
รู้จะได้มาหรือเปล่ายังไม่ถึง
แดดสวย
มาที่ทีมงานเพิ่งกลับไปค่ะ เมื่อกี้มาลงกันเยอะเนาะ
เจ็ดแปดคนได้นะ
สิบกว่าสิบคนสิบกว่าคน
ดินมันแข็งครับท่าน
เขาไม่มีผ้าแม่เขาเลยเขาเลยเขาเลยไม่กล้ามา
โอ้ย
โอ้ยแต่มามีหลายที่ไม่ใช่ที่เดียวมีหลายที่ ก็มันแห้งไปหมดอ่ะ
คือสีฟ้าเนี่ยสาย
ต้นนี้เหรอ
ค่อยๆเนี่ยค่ะ
ย้อยๆเนี่ยนะ เหมือนใบสะเดาเนี่ยนะ
สะเดา โอ้ยมันคนละเรื่องเลยใบสะเดาเหมือน
นี่ถ้าถ้าคุณหนึ่งแก่นมาจะบอกว่าโอ้ยต้นไม้นี่สวยมากเลย แต่เคยนั่งแล้วก็ไปก็ชี้ดูหมดเลยข้างถนนก็จำได้เลยต้น
บำรุงใบมันดีๆ
นี่ไม่มีปุ๋ยเลยไม่ใส่ปุ๋ยให้เขาเลยอ่ะ เหรอ
เจ้าเจ๋งค่ะท่าน
เออเจ๋ง
โยนไปเป็นเม็ดๆเลย
ไม่มีน้ำไม่มีน้ำอ่ะ
ปุ๋ยเจ้าเจ๋ง
น้ำลดให้มันหน่อย
จนเป็นเม็ด
น้ำลดให้มันหน่อย
รถค่ะว่าท่านรถรถ เปิดสปริงเกอร์ แล้วก็ใบเขาก็เอามาทำปุ๋ยแล้วไปไปกองกองไว้ทางโน้น
ครับ
พระรามจะ
หัวแถวอยู่ตรงนี้ครับ
ฝรั่ง
พอได้พอได้พอได้อยู่ใช่ครับท่านสีขาวยังไม่ไปอาหารยังเคลื่อนไม่ได้ครับ
เด็กจะร้องเพลงฝรั่งถวาย
เดี๋ยวเดี๋ยวสักพักมีประกาศตาม
ค่ะเวลาใช้อิสบอนแล้วก็ อินเสิร์ตภาพพ่อ
ลงมาจากนู้นก็มา
พูดได้ไม่เหยียบเลยนี่เขา
โอ้ไม่ทราบรถใครถอยมา
บังอาจ รถช่างมั้งรถช่างมั้ง
เดี๋ยวค่อยปรับใหม่ ไม่ไม่รถช่างไม่โดน
เอาเป็นระดับนะเป็นบันได
กลัวมันดื้อแป้งยาสีฟันเป็นไงบ้าง
อ๋อใช้ดีใช้ดีครับทำให้
ของบอกว่าเขาตามมา
ไม่ปวดเหงือกอีกเลย
ไม่ใช่ญาติกับแก้คือญาติที่กินแล้วหมดแล้วอะไรกินแล้วมีอะไรกินแล้วมั้งญาติกับแก้วน่ะเดี๋ยวต้องกินญาติกับแก้ว เป็นญาติโอ้โห
ถั่ว ถั่วพระล่ะ
ถั่วพระถั่วพระ
เต็งเต็งเลยถั่วพระโอ้รุ่มร่ำเลยโอ้มีดอกดอกแกวงด้วย
ถั่วพระถั่วพระ
อันนี้มนผ่านบ้านดีๆเลย
ดี
บ้านดีๆต้องตรงไปตรงไปก่อนครับ บีบพระส่งเสียงบีบแต่ล่วงหน้า
ตามพี่น้องพี่ใหญ่ไม่ค่อยมา
เราเด็กวิ่งแล้ว โอ้มี
อ้าวสาธุพร้อมมีกันสั่น
นี่เป็น
บ้านหลังนี้ปลูกไว้ไม่ให้น้ำเข้าเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ปลูกไว้ให้น้ำ
น้ำก็ ลงหมดเลยค่ะ
พระเข้าพระครับเข้าทางนี้
โอ้
เดี๋ยววันที่ ไปครับ
วันนี้วันนี้
การเข้าไปที่เดียวเดินไป
เดินทำครับ
หลวงปู่โพหลวงปู่โพ
คุณไม่ผลหรออ๋อไม่ผลยังอยู่ พวกเรา ว่าไม่ใช่ไม่ผล
โอ้ย ไม่ทำตาม
ไม่มันไม่ไม่มันเองไม้เกือบแตกครับ
มันเสมอหัวเรา
หักเลยนะครับ
เหนียวเหนียว
อันนี้ไอ้นั่นใช่ไหมครับไอ้อะไรนะ
ว่า
วันนี้เขา
อ้าวสาธุ มืด
โอ้โห
โอ้อย่ามาลืมนะเว้ย
ไม้ลื่นเลยก็ทรายอีกทรายก็ลื่น
เฮ้ยเดี๋ยวชนเพื่อนกัน
บันไดแบบนี้บันได
สนุกไหมน้ำมนต์
มากราบหลวงปู่ก่อนลูก
เรียนภาษาอังกฤษอยู่ครับ
อ๋ออ้าวเรียนเลย
เด็กๆกราบหลวงปู่ย่าเร็วๆลงกราบดี
กราบหลวงปู่ลูกลงมาข้างล่างลูกลงมากราบลูก
ก็จะเรียนหนังสืออยู่แล้วจะมาเดินตามหลวงปู่ได้ไง อ้าวผู้กัน แล้ว
นายนายครับนั่งลงกราบ
อ่าโชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อยส้มโอภาษาอังกฤษว่าอะไร โออะไร
แมว
อ่ากล้วยหอกกล้วย
บัน banana
โอเค
ภาษาญี่ปุ่นนะ
อ่ามะละกอมะละกอ พาอะไร
เออเก่งไม่โมเก่งไม่บอกยา
นึกถึงย่าได้
ไว้ไว้หน้าลุงลีได้ดีมาก คิดว่าจะหน้าแตก
เด็กๆทักทายเป็นภาษาอังกฤษสิคะ
พูดอะไรลูกพูดอะไร สำเนียงสำเนียงพูดอะไร Morning ทักหลวงปู่นี่ how อะไร how อะไร How are you
ได้ยังนาได้ยัง
เอากล้วยกล้วย What is your name?
What is your name?
My อะไร
My name is
คิดอะไร ชื่ออะไร
บานาน่า
เออ My name is banana
Banana ตอนเลยเหรอ
ที่สอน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  What is your name? ให้นมให้นมอ่ะที่สอนตอบที่ระบาย What is your name?
เก่งมากเลยต่อจาก
ลุกขึ้นยืน My name อะไร
หนูว่าชื่ออะไรเป็นสิวบอก My name is สิว
My name is
เป็นสิว
บัว
ดินสอ
อายตกใจ
จะสอน
โอ้ต้องถวายสมณะเอาไปถวายหลวงปู่ด้วยไปถวายหลวงปู่ด้วย
อ๋อมีปาร์ตี้เขาจี
เอาทั้งวันให้หน่อยทั้งวันหน่อย Sunday Monday
โอ้โหมาให้หลวงปู่เหรอโอ้ขอบคุณครับ
กราบด้วยกราบด้วย
ขอบคุณครับโอ้ เจ๋งเลย
ร้องร้องเพลงวันร้องเพลงวันหน่อยลูก Sunday Monday อ่ะอ้าวพร้อมกันไหมอ่ะ
อ้าวทีนี้หลวงปู่ให้ดีๆเอาไป
ดี
ดีทีนี้หลวงปู่ให้ดีๆ
เมื่อวานนี้โมโมบอกว่าเขาไม่เอาแล้วเขาจะเอาชื่อโมโม
เขาไล่อันนี้
เพราะตอนนี้มีดีดี
ให้โมพูดให้โมพูดอ่ะโมบอก
ให้แล้วก็ให้กันไปให้กันมาอยู่นี่นะ
มีอะไรบ้างคะ
ดีๆเขาชอบให้นะ
ขอบคุณครับ
เขาไม่ใช่เอาเท่าไหร่
ให้หลวงปู่แล้วนมัสการครับ
โมว่าไงนะโม
น้องโมเขาขอเปลี่ยนชื่ออ่ะน้องโมบอกปู่ปู่ดิหนูจะเอาอะไรเอาอะไรอ่ะมีชื่ออะไรบ้าง
นายนายปุนปุนโมโม
โอ้โห เราจะเปลี่ยนเป็นโมโมได้ไหมครับโมโม เหมือนเรียกหมาเลย
ไม่อยากไม่เคยแล้ว
โมโมไงครับโมโม เขาบอกว่าจะชื่อโมโม
อันนั้นมันโมโมโม
เขาบอกว่าจะชื่อโมโม เพราะว่าคนนี้ก็แบบดีดีแล้วก็นายนายอันนี้โมโม
แล้วมีปุนปุน
ปุนปุน เอ๊ะแต่ปุนปุนนี่เขาดีดีนะ
ดีดีดีปุนบัวบัวบัว
บัว
ไหนไหนบัวบัวอยู่ไหน
แล้วบัวบัวมีไหมบัวบัว
บัวบัว
บัวบัว
แล้วแล้วกล้วยกล้วยล่ะ
นี่ไงบัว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 
แล้วกล้วยกล้วยอยู่ไหนกล้วยกล้วย
บานาน่าจัก แซนเซ่
อะไรล่ะนั่นน่ะ มีแขน อ้าวโอ้ เพลงนี้เก่าแล้ว
ไปกินนมครับ
เขาเลิกแล้วเพลงนี้เขาร้องแล้ว เขาเลิกแล้วเขาเลิกร้องแล้วเพลงนี้โบราณไม่สุดไม่เพราะ
วันที่สี่ครับ
อ๋อ
อยู่ในห้องเรียนยังไม่เดินตามรถบุญอยู่ห้องเรียนเรียนก่อน เรียนภาษาอังกฤษก่อน
อยู่โรงเรียนก่อนไม่ต้องมาลูก
อยู่โรงเรียนก่อนอยู่เรียนก่อน
ไปกราบลาที่ศาลาครับ
พาน้องกราบ
คุณตาหายป่วยยังครับ
หาดีแล้วครับ
หาดีแล้วดีแล้วเสาร์หน้าเราไปหาเฮกันต่อ
ทางลัดทางลัด หอม
พายงัดพายงัดพายงัด พายงัดไม่จะกลัวเรือลม พายเรือกลัวลมฉันกลัวเรือลมพายงัดพายงัด
เพลงเชียร์ป่ะ
เขาบอกทางงัดเดี๋ยวเรือจะล่ม
อารมณ์ในน้องไง
โอ้ในเหลืองทั้งต้นเลยนะ
ต้นของผม
ดอกเลยอ่ะ
โอ้เล็กๆต้นเล็ก
ๆดอกเออก็อย่างเงี้ยดอกมันเด่น
ๆเออเด่นก็ต้นมันเล็ก
มันมีเพื่อนมันมีเพื่อนเดี๋ยวไม่อยู่
ออกแล้วมันจะตายเลย
มันแข่งกับเพื่อน สุพรรณิการมันบอกเอ้ยไม่ได้แพ้ไม่ได้ มันออกมาแข่งแล้ว
วันนี้กลับสะพานสายลุงทนอ
ขึ้นสะพานสะพานหนึ่ง สะพานหนึ่งสะพานสองสะพานสอง
เสียงใครเสียงใครปรึกษากัน อ๋อ
ยกเต็ม
เต็ม
ยกเต็มแกกิน
ไม่พอ
พื้นที่ครองพื้นที่เนี่ย
ยึดหมด
ยึดพื้นที่
ชื่อด้วยนะสวน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แปดสอง
ไม่ใช่ไม่ใช่
มาตรงนี้มากราบพระครูตรงนี้มันร้อน
โอ้โห ท่าอากาศยานบ้านราช สายการบิน เส้นทางการบิน <laughs> นี่อะไรนักบินที่หนึ่งสมณะนั่นสมณะนี่นักบินผู้ช่วยท่านข้าฟ้า สมณะขุนศึก ลูกเรือในเที่ยวบิน ตลกไอเขียนเนี่ย เซเนียร์ ผู้ติดตามอาวุโสสิกขามาศข้าคำ
Senior
อ๋อหมายถึงว่าศาลาเตรียมตัวใส่บาตรไปเราไปทางนี้กันโอ้จะลงสะพานแล้ว เราต้องแอบอุ้ยลงสะพานแล้วถ่ายทันไหมเนี่ย โอ้โหเดินเท้าเปล่าด้วย เจ็บไหมเจ็บไหม
ส่งหลวงปู่ขึ้นส่งหลวงปู่ขึ้นด้วยกันเลยเจอพี่ กวนด้วย เดินทางค่ะ